พี่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
โอ้โหไปไปลุกลุกไปต่อไปต่อเนี่ยไปต่อเนี่ย ไปไปต่อ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโชเล่โชเล่ โอ้ยโชเล่ไปอันดับสองของเจ้าภาพร่วมนะครับโอ้โหรถทุกไก่อาลัมไก่โป่งของดีเมืองชนะโอ้ยโอ้ยมีลุ้นมีลุ้น โอ้โหยังไงไป สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยไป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 โอ้โหโอ้โห
นี่ครับเออเออเออ
โอ้ย โอ้ยรอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวครับรอบเดียวจบครับรอบเดียวจบ
รอบเดียวจบครับรอบเดียวจบ
อ่านี่ครับ
หนักเกินหรือเปล่าคันนี้น้ำหนักเยอะเลย
เออ น่าสนครับน่าสน
โอ้โหคันนี้น้ำหนักเยอะหรือเปล่าน้ำหนักเยอะนะครับคันนี้ โอ้ยไปไหนไปไหนที่สองมีลุ้นที่สองมีลุ้นที่สองมีลุ้นโอ้ยโอ้ย เอาเอายกเลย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 ไป ไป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  ไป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  ไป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 
คันที่สามลุ้นแล้วคันที่สามลุ้นแล้ว
โอ้
ลุ้นแล้วคันที่สามลุ้นแล้ว
ย โอ้ย
ลุ้นแล้ว
ต่อเนี่ยต่อเนี่ย
นี่พอลุ้นแล้วครับเออ
ต่อตบมือหน่อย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 
เอาเอา เอา เอาเอา เอา นี่นี่ครับครับครับ
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
นี่แหละครับ เอาแล้วครับ
รอบเดียวครับรอบเดียว
เอาแล้วครับ นี่
รอบเดียว
นี่ครับ นี่โชเล่ก็สนุกครับ โชเล่ก็สนุกนี่นี่
โอ้ย รอบเดียวไปไป
เอา
ไปไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลยรอบเดียว
เอา นี่รอบเดียวจบ
รอบเดียวจบโอ้ย
รอบเดียวจบ รอบเดียวจบเอาเอานี่พรุ่งนี้ไม่ต้องทุกไก่แล้วโชเล่
โอ้ย โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเข้าไป ลุ้นเข้าไปลุ้นเข้าไปโอ้ย
พรุ่งนี้ไม่ต้องทุกไก่แล้วโชเล่เอา
โอ้ยต้องถึงมาแล้วครับถึงมาแล้ว
เอา
ไป รถพันหมุนเลย
ดักดักข้างหน้าได้ดักข้างหน้าได้ดักข้างหน้าได้ เอา เอา
โอ้ย
เอา
เข้าที่หนึ่งไปแล้วนะครับโอ้ย
เออ นี่ นี่ครับ เรื่องขำๆที่ทำได้ครับขำๆที่ทำได้พรุ่งนี้โชเล่ไม่ต้องทุกไก่แล้วพรุ่งนี้เอ้พรุ่งนี้ไม่ต้องทุกไก่แล้วโชเล่เอ้ นี่นี่ นี่นี่อะไรครับอะไรที่ทำไม่ได้อะไรที่บางสุขทำไม่ได้ทำได้ครับวันนี้นี่ครับจัดสนามได้ทุกรูปแบบครับโชเล่ครับแม่ กรรมการ เหนื่อยเลยแม่รอบนั้น
คันที่สองยังไม่เข้าเส้นชัยที่ยังไม่เข้าเส้นชัยที่
เอา เอา
คันที่สองกักอยู่กักอยู่กักอยู่
เอา
ไปแล้ว
เอา เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
คันที่สามคันที่สามครับ
เออคันที่สาม
มีมีสามรางวัลครับ
ลงไปแล้วไปครับรุ่นต่อไป
เส้นตรงมาหน่อยครับโอ้โห
อาเสียงตบมือหน่อยครับอ่า รุ่นต่อไปครับเตรียมรอครับรุ่นต่อไปเออกรรมการพลาด